ผู้ผาจะไปไหนครับ ไปไหนนะ
อยากขับรถไป
ไปขับรถซิ่งเหรอครับ
ก็เลยใช่เหรอ
ไปขับรถซิ่งเหรอ
ไปดูเลย
ขับรถซิ่งไปดูไดโนเสาร์เหรอครับ ชอบไหม โอ้โอ้บีบแตรใคร บีบแตรไล่ใครครับ เอามา ขับรถซิ่งมาเลย ขับรถซิ่งมาเลย ฮะ
กินแน่นอน
เอาขับรถซิ่งมาซื้อไอศครีมเหรอครับ โอ้ มีพี่ขายไอศครีมด้วย
ขอหน่อยค่ะ
ขอหน่อยครับ ขอกินไอศครีมหน่อยครับ เออเอารสอะไรครับภูผาเอาไอศครีมรสอะไรครับ เอาไอศครีมรสอะไรลูก ไหนเอาไอศครีมรสอะไร เอ้าไปไหนอีกอะไปไหนอะเออไปไหนครับ ไป cooking เหรอครับฮะ cooking เลย May I have a May I have a cup of tea please? May I have a coffee please?
มามีไปนั่ง
อ่ะมามีนั่งก่อน อันนี้โต๊ะลูกค้าเหรอครับ อ่ะมามีนั่งตรงนี้นะ อ่ะ พ่อครัวครับ มามีขอไข่เจียวหน่อยครับ มามีขอไข่เจียวหน่อยครับ มามีหิวข้าว I am hungry.
ล้างล้างจานก่อน
อ้าวล้างจานก่อนเหรอครับ ก่อนทำอาหารต้องทำอะไรครับ ก่อนทำอาหารต้องต้องล้างมือก่อน ใช่ไหมครับ โอ้เก่งมากลูกเก่งมากมามีอยากกินปลาทอด มีปลาทอดไหมครับ
อีค่ะ
ไหน
นี่ไง
เอาปลาทอดใส่จานมาให้หน่อยครับ
เอามาให้อุ่นก่อน
ไหนมามีอยากกินปลาทอด ขอปลาทอดหนึ่งที่ครับมามีมามีอยากกินไข่เจียวด้วย มีไข่เจียวไหม มีไข่เจียวไหมครับ ขอไข่เจียวหน่อยครับ โอ้โอ้เอาใส่ตรงนี้เหรอ ไหนอ่ะ
สองห้าดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ่ะลูกค้ามาลูกลูกค้ามา
ต้องการปลาจ้า
ต้องการปลาจ้า พ่อค้าเอาปลาให้ลูกค้าหน่อยครับ ไหน
อ้าวตายแล้ว
ปลาตายแล้ว
มีผักไหม
มีผักไหมครับ
ผัก
เอาใส่จานให้ลูกค้าครับ เอาใส่จานให้ลูกค้า
พักไปแล้ว
ลูกค้าไปเลย ลูกค้าวิ่งหนีเลยอ่ะ
เขาวิ่งหนีใครอ่ะ
ลูกค้าวิ่งหนีพ่อค้าเลย <laughs> พ่อค้าทำอาหารช้า อ่ะพ่อค้าเอาเอาปลาใส่จานไว้ให้ลูกค้าด้วยครับ โอเค Are you ready? It's ready to eat. What is this?
มานั่นนั่นนั่น
อันนี้อะไรครับ
ต้ม
อ๋อมีผักด้วย มีผักด้วยใช่ไหม โอเคอ่ะลูกค้ามายัง ลูกค้ามา ลูกค้ามาเอาข้าวครับข้าวที่สั่งไว้อ่ะ อ่ะผู้ผาเอามาเสิร์ฟบนโต๊ะ ผู้ผามาเสิร์ฟบนโต๊ะให้ลูกค้าหน่อย ผู้ผามาเสิร์ฟบนโต๊ะลูกค้าครับ พ่อค้าเสร็จหรือยังครับทำเสร็จหรือยังครับนี่ไงลูกค้ามาแล้วครับ โอ้ อ้าวเขาเอาวัตถุดิบมาส่งแล้ว เอาผู้ผาเอาไปทำกับข้าวเหรอ เอาไปทำกับข้าวเหรอครับ ทำอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสับใหญ่เลย บอกลูกค้าด้วยรอก่อนนะครับ ลูกค้ารอก่อนนะ โอ้เออโอ้โอ้โอ้ เอาล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนครับ โอเค ล้างให้สะอาดก่อนแล้วค่อยกินนะ กินได้หรือยังครับ เอาเอาไปไหนอ่ะ เอาใส่ตู้เย็นเหรอ เอาใส่ตู้เย็นเหรอครับ No โอ้ดีจังเลย ไปร้านไอศครีม โอ้มีร้านไอติมเปิดแล้วด้วย โอ้ยมีคนมาช่วยแล้วเหรอครับ มีคนมาช่วยทำกับข้าวด้วย ขอปลาทอดหนึ่งจานได้ไหมครับ ขอปลาทอดหนึ่งจานขอไข่เจียวด้วยโอ้ ขอบคุณค่ะ เก่งมาก เอ้าแล้วเอาขอไข่ต้มเอาขอไข่เจียวทำไมได้ไข่ต้มอ่ะอันนี้อะไรคะ โอ้ไอศครีมเหรอ มีไอศครีมด้วยกินไข่ต้มกับไอศครีมเหรอคะ โอ้โหขอปลาทอดได้ไหมคะ ขอปลาทอด ขอปลาทอดหนึ่งจาน อ๋อเอามีชาด้วย มีชาด้วยเอาชาใส่ไหนลูกเอาชาใส่ไหนคะ โอ้ โอ้โหเอาชาใส่แก้วด้วย เอาชาใส่แก้วมา โอ้เปิดตู้เย็นสิ อันนี้ไงแก้วชา นี่แก้วชาใช่ไหมคะ อันนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ โอ้โห เยอะแยะเลยของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าไปกินข้าวก่อนนะครับ อืม